สวัสดีผู้ใฝ่ในธรรม และผู้แสวงหาความสงบสุข วันนี้ช่องฟังธรรมสะสมบุญ จะพาทุกท่านมาเรียนรู้การฝึกสมาธิสร้างสติ แน่นอนครับ นี่คือเคล็ดลับและแนวทางการฝึกสมาธิอย่างละเอียดและเป็นขั้นตอน เพื่อให้คุณสามารถนำไปปฏิบัติและได้รับผลลัพธ์สูงสุด ทั้งในแง่ของความสงบทางใจ สุขภาพจิตที่ดีขึ้น และการพัฒนาปัญญาในระยะยาว การฝึกสมาธิไม่ใช่เพียงการนั่งนิ่ง ๆ หลับตา แต่คือกระบวนการฝึกฝนจิตใจให้มีคุณภาพ มีพลัง และมีความสงบสุขจากภายใน เปรียบเสมือนการออกกำลังกายสำหรับจิตใจ ยิ่งฝึกฝนสม่ำเสมอ จิตใจก็จะยิ่งแข็งแกร่งและมั่นคง บทความนี้จะนำเสนอเคล็ดลับอย่างครอบคลุม ตั้งแต่การวางรากฐาน การปฏิบัติจริง ไปจนถึงเทคนิคสำหรับผู้ที่ต้องการความก้าวหน้า ส่วนที่ หนึ่ง การวางรากฐานที่มั่นคง ก่อนที่จะเริ่มนั่งสมาธิ การเตรียมตัวและสร้างทัศนคติที่ถูกต้องเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้การฝึกของคุณยั่งยืนและเกิดผล หนึ่ง ปรับทัศนคติให้ถูกต้อง หัวใจของการฝึก สมาธิคือการฝึกไม่ใช่การบังคับ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าการทำสมาธิคือการพยายามบังคับไม่ให้จิตคิด ซึ่งเป็นไปไม่ได้และจะสร้างความเครียดเปล่าๆ หน้าที่ของเราไม่ใช่การจุดความคิด แต่คือการรับรู้เมื่อจิตคิดฟุ้งซ่าน แล้วค่อยๆ ดึงกลับมาที่ฐานของสมาธิ เช่น ลมหายใจอย่างนุ่มนวล เมตตาต่อตนเอง ในช่วงแรกจิตของคุณจะวอกแวกบ่อยมาก นั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดา อย่างหงุดหงิดหรือตำหนิตัวเองที่ทำไม่ได้ ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าใจลอย ให้ชื่นชมตัวเองที่รู้ทัน แล้วค่อยๆ พาใจกลับมาใหม่ ความเมตตานี้จะทำให้การฝึกไม่เครียดและน่าทำต่อไป ละทิ้งความคาดหวัง อย่าคาดหวังว่าจะต้องสงบนิ่งทันทีในครั้งแรก หรือจะต้องเจอแสงสว่าง ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติใด ๆ เป้าหมายในแต่ละครั้งที่นั่งคือ แค่ได้ฝึก การกลับมารู้ตัวซ้ำๆเท่านั้นพอ ผลลัพธ์อื่นๆ ถือเป็นผลพลอยได้ที่จะตามมาเอง มองเป็นการเดินทางไม่ใช่จุดหมาย การฝึกสมาธิไม่มีเส้นชัย แต่เป็นการเดินทางเพื่อทำความรู้จักและพัฒนาจิตใจของตนเองไปตลอดชีวิต สอง การเตรียมสถานที่และเวลา เลือกสถานที่ที่สงบ หามุมที่เงียบสงบในบ้านที่คุณจะถูกรบกวนน้อยที่สุด ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องพระใหญ่โต อาจเป็นแค่เก้าอี้ตัวหนึ่งในมุมห้องก็ได้ ขอแค่เป็นที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย พยายามใช้สถานที่เดิมๆ เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับจิต ความสะอาดและเป็นระเบียบ สภาพแวดล้อมภายนอกส่งผลต่อจิตใจภายใน สถานที่ที่สะอาดตา อากาศถ่ายเทดี จะช่วยให้จิตใจสงบได้ง่ายขึ้น เลือกเวลาที่เหมาะสมกับคุณที่สุด ตอนเช้าหลังตื่นนอน เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับหลายคน เพราะจิตยังปลอดโปร่งจากเรื่องราวต่างๆในวันนั้น การเริ่มต้นวันด้วยสมาธิจะทำให้คุณมีสติและรับมือกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ก่อนนอนช่วยให้จิตใจสงบจากความวุ่นวายตลอดวัน ลดความคิดฟุ้งซ่าน และนำไปสู่การนอนหลับที่มีคุณภาพ หัวใจสำคัญคือความสม่ำเสมอ การฝึกวันละสิบนาทีทุกวันให้ผลดีกว่าการฝึกหนึ่งชั่วโมงเพียงสัปดาห์ละครั้ง เลือกเวลาที่คุณสามารถทำได้จริงและยึดเป็นกิจวัตร ส่วนที่สองขั้นตอนการปฏิบัติเป็นรูปธรรม เมื่อรากฐานพร้อมแล้วก็ถึงเวลาลงมือปฏิบัติจริง หนึ่ง การจัดท่าทาง ท่าทางที่ถูกต้องจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและจิตใจตื่นตัว ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเสมอไป คุณสามารถเลือกท่าที่สบายที่สุดสำหรับคุณได้ นั่งบนเก้าอี้ เป็นท่าที่แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้น นั่งหลังตรงโดยไม่พิงพนักเก้าอี้ ฝ่าเท้าวางราบกับพื้นทั้งสองข้าง มือวางบนหน้าตัก นั่งบนพื้น ใช้เบาะรองนั่ง อาสนะ เพื่อยกสะโพกให้สูงกว่าเข่าเล็กน้อย จะช่วยให้หลังตรงได้ง่ายขึ้นและไม่ปวดเมื่อย สามารถนั่งในท่าขัดสมาธิธรรมดา ขาข้างหนึ่งวางซ้อนบนอีกข้าง หรือท่าอื่นๆที่ถนัด หัวใจของท่าทาง กระดูกสันหลังตั้งตรง นั่งตัวตรงค่อยๆยืดตัวของคุณขึ้นไปเบาๆ เพื่อให้กระดูกสันหลังเรียงตัวเป็นธรรมชาติ แต่ไม่เกร็ง ไหล่ผ่อนคลาย ปล่อยไหล่ให้สบาย ไม่ห่อหรือยกเกร็ง มือ วางมือขวาทับมือซ้ายบนหน้าตัก หรือวางไว้บนเข่าก็ได้ ตา หลับตาเบาๆ หรือหากรู้สึกง่วง อาจลืมตาลงครึ่งหนึ่ง แล้วทอดสายตามองไปที่พื้นด้านหน้า ห่างออกไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร โดยไม่จ้องไปที่จุดใดจุดหนึ่ง สอง การเลือกสมอให้กับจิต สมอหรืออารมณ์กรรมฐาน คือสิ่งที่เราใช้เป็นฐานเพื่อให้จิตกลับมายึดเกาะทุกครั้งที่ฟุ้งซ่านออกไป ลมหายใจ อานาปานสติ เป็นวิธีที่นิยมและเข้าถึงง่ายที่สุด เพราะลมหายใจอยู่กับเราตลอดเวลา วิธีปฏิบัติ ไม่ต้องควบคุมหรือบังคับลมหายใจ เพียงแค่สังเกต ความรู้สึกตามธรรมชาติของลมที่กระทบปลายจมูก หรือสังเกตอาการพองยุบของหน้าท้องขณะหายใจเข้าออก เมื่อหายใจเข้าก็รู้ว่าเข้า เมื่อหายใจออกก็รู้ว่าออก หายใจยาวก็รู้ว่ายาว หายใจสั้นก็รู้ว่าสั้น เพียงแค่รู้ตามที่เป็นจริง คำบริกรรม การใช้คำพูดสั้นๆ มาท่องในใจซ้ำๆ เพื่อให้จิตมีที่เกาะ วิธีปฏิบัติ ประสานคำบริกรรมเข้ากับลมหายใจ เช่น หายใจเข้า บริกรรมว่าพุทธ หายใจออก บริกรรมว่าโธ หรือจะใช้คำอื่นที่ทำให้คุณรู้สึกสงบได้ เช่น สงบ หรือธรรม ทำซ้ำไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ การสแกนร่างกาย เป็นการใช้ความรู้สึกทางกายเป็นสมอ วิธีปฏิบัติ เริ่มจากค่อยๆ เลื่อนความรู้สึกไปรับรู้ส่วนต่างๆ ของร่างกายทีละส่วนอย่างช้าๆ อาจเริ่มจากปลายเท้า ไล่ขึ้นมาที่ขา ลำตัว แขน และศีรษะ รับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วน เช่น ความอุ่น ความเย็น การสัมผัสเสื้อผ้า โดยไม่ตัดสิน สาม กระบวนการฝึก เริ่มต้น ห้าถึงสิบ นาทีสำหรับมือใหม่ ตั้งนาฬิกาปลุกเบาๆ เพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา เข้าสู่ความสงบ นั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้าลึกๆ สามถึงสี่ ครั้ง แล้วผ่อนออกยาวๆ เพื่อผ่อนคลายร่างกาย วางจิตไว้ที่สมอ นำความสนใจทั้งหมดมาจดจ่อที่สมอที่คุณเลือก เช่น ลมหายใจ เมื่อจิตวอกแวก ซึ่งมันจะเกิดขึ้น ทันทีที่รู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเสียงรอบข้าง นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการฝึก รับรู้และปล่อยวาง เพียงแค่รับรู้ว่า อ๋อ กำลังคิดอยู่ โดยไม่ต้องวิเคราะห์หรือตัดสินความคิดนั้น นำจิตกลับมาอย่างนุ่มนวล ค่อยๆ พาความสนใจกลับมาที่สมอ ลมหายใจของคุณอีกครั้ง ทำซ้ำ กระบวนการทั้งหมดนี้ จดจ่อ ใจลอย รู้ตัว กลับมา คือการฝึกสมาธิ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเวลา ส่วนที่ สาม เคล็ดลับสำหรับผู้ที่ต้องการความก้าวหน้า เมื่อคุณฝึกฝนจนคุ้นเคยกับพื้นฐานแล้ว เคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้การปฏิบัติของคุณลึกซึ้งและเกิดผลในวงกว้างมากขึ้น หนึ่ง ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าระยะเวลา การฝึก สิบห้า นาทีทุกวัน มีพลังมากกว่าการฝึก สอง ชั่วโมงครั้งเดียวในวันหยุด เพราะมันสร้างนิสัยให้กับจิตใจ ทำให้สติและความสงบกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณโดยอัตโนมัติ สอง นำสมาธิมาใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการฝึก คือการมีสติรู้ตัวในทุกขณะ ไม่ใช่แค่ตอนนั่งหลับตา การกินอย่างมีสติ ขณะกินให้รับรู้รสชาติ กลิ่น เนื้อสัมผัสของอาหาร เคี้ยวช้าๆ วางช้อนส้อมลงบ้าง การเดินอย่างมีสติ รับรู้สัมผัสของฝ่าเท้าที่กระทบพื้น การเคลื่อนไหวของร่างกาย การฟังอย่างมีสติ เวลาสนทนากับใคร ให้ฟังอย่างตั้งใจจริงๆ โดยไม่คิดคำตอบล่วงหน้า ใช้เทคนิคหยุด เมื่อรู้สึกเครียด โกรธ หรือสับสน ให้ลองหยุดชั่วครู่ หยุดทุกสิ่งที่กำลังทำ หายใจเข้าลึกๆ สังเกตความคิด อารมณ์ และความรู้สึกในร่างกายที่เกิดขึ้น ตัดสินใจทำสิ่งต่อไปอย่างมีสติมากขึ้น สาม การรับมือกับอุปสรรค นิวรณ์ห้า ในการปฏิบัติคุณจะเจออุปสรรคทางใจ ห้า อย่างนี้เสมอ การรู้จักและรู้วิธีรับมือจะทำให้คุณก้าวผ่านไปได้ ความพอใจในกามคุณ กามฉันทะ จิตที่ไหลไปในเรื่อง รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสที่น่าพอใจ วิธีรับมือ แค่รับรู้ว่าจิตกำลังเพลิน แล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจ ความพยาบาท พยาบาท ความขุ่นเคือง ไม่พอใจ หงุดหงิด วิธีรับมือ เปลี่ยนมาแผ่เมตตาให้ตัวเองหรือผู้อื่นชั่วครู่ หรือกลับมาสังเกตความรู้สึกร้อนรุ่มในร่างกายแล้วปล่อยวาง ความง่วงเหงาหาวนอน ทีนมิทธะ ความซึมเศร้า ง่วงนอน วิธีรับมือ ยืดตัวให้ตรงขึ้น ลืมตาขึ้นเล็กน้อย หรืออาจเปลี่ยนไปเดินจงกรมสักพัก ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ อุทธัจจะกุกุจจะ จิตที่คิดไม่หยุด กังวลเรื่องอดีตและอนาคต วิธีรับมือ เป็นอุปสรรคที่เจอบ่อยที่สุด ให้ใช้ความอดทนและความเมตตา ค่อยๆดึงจิตกลับมาที่ฐานซ้ำๆ อย่าท้อแท้ ความลังเลสงสัย วิจิกิจฉา ความสงสัยในวิธีการ ในผลลัพธ์ หรือในตัวเอง วิธีรับมือ เชื่อมั่นในกระบวนการ แค่ลงมือทำต่อไป ไม่ต้องวิเคราะห์มากเกินไป สี่ หาหลุมหรือครูบาอาจารย์ การได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ปฏิบัติคนอื่น หรือมีครูบาอาจารย์คอยให้คำแนะนำ จะเป็นกำลังใจและช่วยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้คุณได้ บทสรุป การฝึกสมาธิคือการลงทุนทางจิตวิญญาณที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในชีวิต มันคือทักษะที่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความอดทน และความเมตตาต่อตนเอง อย่ารีบร้อน อย่าคาดหวังผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในเวลาอันสั้น แต่จงมีความสุขกับทุกย่างก้าวของการฝึกฝน ทุกครั้งที่คุณรู้ทันความคิดและพามันกลับมาที่ลมหายใจ นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่กำลังสร้างความแข็งแกร่งจากภายในให้คุณอย่างช้าๆ และมั่นคง เมื่อคุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าตัวเองไม่ได้เพียงแค่สงบลงขณะนั่งสมาธิ แต่จะกลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น มีสติมากขึ้น รับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวได้ง่ายขึ้น และท้ายที่สุดคือการได้ค้นพบความสงบสุขอันเป็นแก่นแท้ที่อยู่ภายในตัวคุณเอง ขอให้ทุกท่านมีความอดทน ฝึกฝนต่อเนื่อง เปลี่ยนสมาธิให้เป็นปัญญา และประสบความสำเร็จในการฝึกนะครับ ช่องฟังธรรม สะสมบุญ ขออนุโมทนาในความตั้งใจที่จะเริ่มต้นการเดินทางอันงดงามนี้ ขอบคุณครับ